ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ HORUS-X นะครับผม ก็เรามาต่อกัน EP ที่ 18 แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะรอนานกันไหมเนาะ 2-3 วันเลยทีเดียว ก็ เราได้มติเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับว่าบอสต่อไปนะครับผมเราจะเอา รุ่นไหนนะครับ ที่จะเอาไปแข่งนะครับผมมีอยู่ 3 คันนะที่ผมเปิดโหวตนะครับผมคันแรก Toyota Supra นะครับคันที่ 2 Mitsubishi Evo 9 นะครับผม Evo 9 เนาะแล้วก็ คันที่ 3 Mitsubishi Evo 6 นะครับที่เพิ่งเข้าล่าสุดเลยเนาะ โดยมติเป็นเอกฉันท์นะครับผมคะแนนนำสูงสุดนะครับ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเยอะที่สุดนะครับใน 3 วันนะครับก็ได้แก่เจ้า Toyota Supra นะครับขับหลังนะครับผมตอนแรกกะจะเอาขับ 4 นะครับแต่ คิดไปคิดมาว่า มันน่าจะมีขับหลังสักคันหนึ่งและเป็นรถที่ผมชอบด้วยนะครับ ก็ไม่คิดว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะชอบเหมือนผมนะครับผมก็ในใจก็อยากได้นั่นแหละนะครับเจ้า Supra คันนี้นะครับ โดยเจ้า Supra คันนี้นะครับผมอยู่ในราคา160 เหรียญนะครับผม60 เหรียญทองนะครับผม ก็ ตอนนี้นะครับผมเหรียญผมอยู่ที่ประมาณ76นะครับผมก็ ไม่มี นั่นแหละครับก็คือไม่มีทรัพย์พอนะครับที่จะซื้อนะครับผมก็เลยทำการ เติมซื้อนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เตรียมที่จะมาซื้อนะครับเจ้า Toyota Supra นะครับในราคา 499 นะครับบาทนะครับผมก็อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับที่ผมกังวลก็คือ เรื่องเรตติ้งนะครับผมเรตติ้งเจ้าบอสงูนี้อยู่มันต้องได้730นะครับและมันน่าจะกระเด้ง อันนี้นะน่าจะกระเด้งในประสบการณ์ที่ผ่านมาสำหรับบอสอื่นๆนะครับมันจะกระเด้งไปประมาณน่าจะ800นะครับมันจะเพิ่มทีละ20 20นะครับน่าจะ800กว่าๆนะครับแต่เจ้า Supra ที่ผมจะซื้อนะ เดี๋ยวไปดูกัน Supra ที่ผมจะซื้อนะครับเรตติ้งมันแค่435เองไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับก็งบในการแต่งเพิ่มอะไรนะครับ ก็อยู่ที่ 220,000 นะครับและเหรียญอีก76เหรียญนะครับ โอเค ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะถึงหรือเปล่านะครับก็ยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่ามันจะถึงไหมครับถ้าผมซื้อมานะครับผมโอเค ลุยเลยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ซื้อเสร็จนะและรถวิ่งออกนะครับผมโอเคไป ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในราคา 499 บาทนะครับแปลกทำไมถูกกว่า S13 อีกอะ S13 ตั้ง 699 ไอ้ S15 ตั้ง 699 เนาะ อ๋อ S15 มันคลาส 4 ใช่ไหมอันนั้นมันคลาส 3 นี่แหละคือประเด็นนะที่ผมกลัวว่าจะแต่งแล้วเรตติ้งยังไม่ถึง เราไปชม S80 หรือว่า Toyota Supra กันเลยนะครับทุกคน ปึ๊บ ไปแล้วอยู่ไหนอยู่นี่นี่เอง อุ้ย เอาไม่ใช่ โทษที อยู่ไหนล่ะ นี่ไง ปรับเขาให้ ไปชมรถกันเลยทุกคน แยบเดา เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันให้ฟังเสียงกัน เดี๋ยวปรับเป็นเกียร์แมนนวลแบบนี้ ฟังเสียงก่อน เป็นไง เสียงเป็นไงทุกคน โหดนะเนี่ย เราไปดูภายนอกกันเลยนะครับ ที่เขาแต่งมาให้ถือว่าสวยนะ พวก body พวกอะไรอ่ะ แบบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยนะครับ ก็จะมีพวกเล็กน้อยนะ ก็น่าจะต้องแต่งเยอะนะครับ เพราะว่าเรตติ้งไม่ถึงอ่ะ มันใช้ตั้ง700อ่ะ ต้องเพิ่มหลายเยอะเลยแหละครับ ไป สวยจัดเลยว่ะ แพงชิบหาย รถในเกมนี่แพงชิบหายทุกคน โอ้โห ไป เดี๋ยวเราไป ลองวิ่งไป แต่งกันดูเลยนะครับ ผมว่าสามารถเข้าอะไรเอาอะไรเข้าได้มั่ง เดี๋ยวผมจะขับไปเลยนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้แป๊บ ขี้เกียจเข้าเกียร์นะ พวกรถ circuit ธรรมดาเนี่ย ไป ไป ดูเสียงซะด้วย มัน สุดยอดซะจริงๆ น่าจะไม่มีเทอร์โบนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีเทอร์โบหรือเปล่านะคันนี้ โอ้เลี้ยวโอเค เบรกโอเคเลยนะ นี่รถในฝันเลย โคตรชอบ แพงยังไงก็ใจมันรักอะครับ รถเติมคันแรกของผมเลยนะเนี่ย อืด รถมีกี่เกียร์วะเนี่ย ขอร้องขอ6เกียร์นะครับ อย่า5เกียร์นะกูอุตส่าห์ซื้อ เสียงไม่ค่อยเล้าอ่ะจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันบ้างนะในชุดแต่งที่เราซื้อมานะครับ เผื่อใครอยากจะซื้อตามนะครับ ชุดแต่งที่มันให้มานะครับ ตอนนี้ น้ำหนักตัวถังนะครับอยู่ที่ 1,580 กิโลนะครับ แรงม้าให้มาที่ 360 ตัวนะครับผม top speed อยู่ที่ 258 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อัตราการเร่งนะครับผม สับเกียร์ไวอะไรประมาณนี้อยู่ที่ 5.7 วินะครับ ก็โอเคอยู่นะสำหรับคลาส3นะครับผม มาดูเครื่องนะเขาให้อะไรมามั่ง เครื่องเป็น JAZ22 นะครับ ก็ถ้าเครื่องเดิมมันก็เป็น 2J นั่นแหละครับ มันให้มามีแค่ cam อู้ cam ก็ Elip แล้วนะครับอู้ให้เยอะให้เยอะ ส่วน ID เป็น Elip แท้งเครื่องเป็น Elip ก็ถือว่าโอเคนะครับ เขาได้เซตมาให้เราหรือเปล่า เขาจูนมาให้นิดนึงนะ ไปดูของเกียร์นะครับ เกียร์เป็น T60 S18 นะ T60 ก็ได้อยู่นะครับ เกียร์เดิมเนาะ T60 ก็น่าจะเป็นคล้ายๆตัวนี้แหละครับ ต้องดูอะทุกคน คลัตช์เดิมนะครับ เฟืองเดิมนะครับ ส่วนเฟืองทด อันนี้ไม่รู้ใช่เฟืองทดป่ะแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ไม่รู้สองอันนี้เป็นเฟืองทดอันไหนนะครับ ถ้ารู้ก็บอกด้วยนะ เขาให้มาเป็น racing นะครับ มาดู พวก body ไล่ลมถังน้ำมันยังเดิมๆอยู่นะ มาดูช่วงล่างนะที่เขาให้มา ปีกนกนะครับผม เป็น racing นะให้มา กันโคลงให้มาเป็นสปอร์ต เบรกให้มาเป็น street หรือ standard นั่นแหละ street นั่นแหละ โช้คให้มาเป็นสปอร์ต ไอสปริงสปอร์ต โช้คเดิมนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสามารถแท็กอะไรได้บ้างนะ คลาส4ใช่ไหม มันต้องเอาเรตติ้งด้วยอ่ะ 27,000ไปครับ เพิ่มเรตติ้งก่อนนะ อู้ 70,000 โอ้โห ผมกลัวเรตติ้งไม่ถึงมากเลยว่ะทุกคน เพิ่ม 10 เพิ่ม 6 เพิ่ม 33 เบรก โอ้โห เบรกเพิ่มเยอะ โช้คอะ โช้คเพิ่ม 16 มันจะถึง 700ไหมวันเนี้ย น่าจะต้องไปลุ้นในส่วนของพวกนู้นกันแหละ ไปเราไปแต่งพวกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเทอร์โบ เดี๋ยวผมขอใส่หัวฉีดก่อนนะทุกคน หัวฉีดผมจะเอาเป็น Elip เลยนะครับ จบๆเลยเนาะ Elip อันไหนใช้อันนั้นได้ผมก็จะใช้นะครับ พวกเนี้ย เอากล่องแล้วกัน กล่องเพิ่มเป็นคลาส4เลย โหกล่องก็เหยียบแสนแล้วอะเทอร์โบกับกล่องนี้ต้องเลือกอย่างหนึ่งก่อนนะ กล่องเพิ่ม450แรงม้า บวก12 top speed เทอร์โบบวก9 top speed โอ้โห เดี๋ยว12 9 top speed เพิ่มแรงม้าเป็น4 35อู้กล่องเยอะกว่าว่ะ เนี่ยถ้าเอากล่องกับเทอร์โบนี่คือจบเลยนะ แต่กล่องแม่งถูกกว่าว่ะ กล่องดีไหม คิดก่อนเทอร์โบ 90,000 กล่องเพิ่มเยอะกว่า เอากล่องเป็นอันนี้พอไหม บวก25 50,000อันนี้9เป็น 150,000ใส่แม่ง2อย่างเลยทุกคน จัดเทอร์โบไปเลยดิ แต่พัก speed อันนี้มันเริ่มจะคิดก่อน7 7บวก9จะได้ เดี๋ยวเป็นเอาพวกนี้ก่อนแล้วกัน ใส่แม่งไปเลยไปอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะจริง เนี่ยอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะกลัวแม่งไปถึง300อะดิ ไปอย่าไปคิดเยอะทุกคน ใส่แม่งไปเลย เดี๋ยว ตอนนี้กูเริ่มคิดแล้วตังไหลเนี่ยเริ่มคิดละจริง เริ่มคิดหน่อยๆละ 17,000ใส่ไป ท่อ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แทงเครื่องอ่ะ ตึ๊บตึ๊บท่อ 19,000ใส่ไป โอ้โอ้ โอ้โอ้ดีชี ตังหมดเลยนะ แล้วเรตติ้งไม่ถึงด้วย ดูเลย สภาพ ไม่เป็นไรทุกคนเอาเครื่องไว้ก่อนนะ ก็ถ้าแข่งไม่ได้ก็ EP หน้าค่อยแข่ง EP นี้มาก็มารีวิวรถซื้อก่อนละกันนะทุกคน <laughs> ต้องไปเก็บตังค์เพิ่มก็ยังไงก็ที่ทุกคนรอคอยนะให้ผมทำคลิปต่อนะครับก็เป็น EP ที่8ก็อันนั้นก่อนแล้วกันนะครับ ก็ดูต่อไปนะครับผมอย่าไปหยองมันนะครับ ดูก่อนว่าสามารถเหรียญจัดอะไรได้บ้างนะสำหรับ EP นี้ ก็ตอนนี้เครื่องก็ประมาณนี้ มีสปริง20 20 สปริงเอาไว้ก่อนนะ มาดูในส่วนของล้อมั่งนะครับผมลืมให้ดูอุ๊ยโทษทีผมลืมให้ดูว่าเขาแถมอะไรมา ล้อจะเป็นล้อขอบเท่าไหร่วะ ขอบ20ไปขอบ19นะครับทุกคน ขอบ19 265 นี่ก็สวยแล้วนะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ น่าจะเท่ากันนะทุกคน ขอบ19 25อ๋อยางหลังใหญ่กว่าปะ กว้างกว่า 8 285 25 19 265 25 โอเค หลังใหญ่กว่านะครับ ก็โอเค อันนั้นดีนะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางก็ประมาณนี้กำลังดีนะ เรา street นะครับ ในส่วนของคาลิเปอร์หลัง ผมจัดมาเป็นสปอร์ตกันแล้วนะ ให้มันโผล่มานิดนึง ไป เราไปดูในส่วนของ <laughs> โอ้ย หมดตังไป200,000ยังแข่งไม่ได้เลยจาน คุ้มไหมเนี่ย ไปดูในส่วนของ นี่กันเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปวิ่งทีเดียวนะทุกคน มาดูดิ เหรียญสามารถเพิ่มเรตติ้งอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยผมจะไปแม็กก่อนเลย เอานี้ก่อนดีกว่า ไอ้พวกนี้ก็ซื้อเหรียญไม่ได้ ไปดู body ดิ มันให้ body CBW มานะครับ มาดูที่ Supra มี body อะไรให้ชมบ้างนะครับ อันนี้เดิมๆเลยนะ โอ้โห ทุเรศไม่สวยเลย กากมาก ปุ๊บ โอ้โห เย็ด นี่มันโคตรเท่เลยว่ะ ดูดิ อินเตอร์หม้อน้ำมีอะไรบานเลย ทีวี อันนี้แบบ street จับๆนะครับ อันเนี้ยเท่ เท่ละ 150,000 ล่ะ อันนี้ก็สวยอยู่นะ โป่งด้วย ตีโป่งออกมานิดนึงนะครับ มาดูของ street บ้างอะ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นหน้าไอ A8 อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ใช่ละ โอ้โห นี่น่าเกลียดจัดเลยว่ะ ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ ดูดิ ขนาดแต่ง part แม่งยังขึ้นเนี่ย ผมยังหนักใจอยู่เลยเนี่ย คิดดีปะเนี่ย คิดดีแล้วปะเนี่ย ซื้อเนี่ย คิดไม่ดีเลย โอเค มาดูในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ดูทรงแล้วน่าจะเจ๊งว่ะทุกคน เจ๊งแน่ๆ ทุกคนว่าเจ๊งไหม แต่ทุกคนบอกว่าเจ๊ง ก็น่าจะเจ๊ง หรือมีใครรู้ แล้วไม่บอกผม สารภาพมาซะดีๆ ไปแล้วก็มาดูชุดแต่งนะครับผมอย่างใจเย็นนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผม ชาดี ไป ไอ้นี่คืออะไรวะไฟอะไฟไม่เอาดิ โอเค เราได้เพิ่มมา 14 เรตติ้งนะครับ กระจกนะครับ กระจก กระจกนี้ก็สวย เราได้เพิ่มมา 19 เรตติ้งแล้วนะทุกคน ใช้ไป 22 มาได้ส่วนของสปอยไม่ใช่สปอยเลยมา เราเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไม่ได้เพิ่มนะครับ มาดูของสปอยเลอร์กันนะครับผม โอ้โห สปอยเลอร์ เอาเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ มันไม่สวยนะครับ ในส่วนของท่อนะครับ ท่อแต่งได้เว้ย เป็น 23 เรตติ้งนะครับ ขึ้นมาที โอ้โห หงอยแดกเลยนะครับทุกคน โอเค อันนี้ยังก่อน ยังไม่มีตังค์นะครับ ดูตังค์กูด้วยนะครับ มาในส่วนของล้อแม็กกันทุกคน ล้อแม็กนี้มันไม่สวยอยู่ละ อันล้อสุดท้ายเลยทุกคน นี่เลยเรตติ้งขึ้นมา 10 ล้อสวยๆมันไม่มีอ่ะ เนี่ยดูดิ ล้อใช้เหรียญเนี่ย กากกังมากเลย ปึ๊บ อันนี้เท่าไหร่วะ 26 เพิ่มมานิดนึงนะครับ ตั้ง 26 อ่ะ มึงเพิ่มมาให้กูน้อยเดียวเอง โอ้กากกังมาก กากกังที่สุด ร้องไห้แล้วผมร้องไห้จริงนะทุกคนเนี่ย จริง ร้องไห้จริง นี่ เดี๋ยวเจอกันใน 13,000 เนี่ย เดี๋ยวเจอกัน GM จะให้เพิ่มเรตติ้งทำไม รถมันก็ถึงคลาสแล้ว มันก็แข่งได้อะ หาเรื่องให้เก็บตังค์อีกแล้วไอ้พวกนี้ ไปดูก่อน มีอันไหนสามารถเพิ่มเรตติ้งได้มั้ง โอ้โห ไม่ขึ้นเลยครับ เรตติ้งไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเอาล้อ เพิ่ม 23 โอ้ เอาล้อออกไม่ดีเลย เฮ้ย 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 โอเค เอาประมาณนี้ก่อน เอาประมาณนี้ก่อนนะ ที่พอจะได้นะครับผม ตอนนี้เรตติ้งขึ้นมา 459 โอ้โห คือแบบ โอ้โห คือแบบเครียดเลยครับ แล้วพวกนี้ก็แต่ง โอ้โทษที มือไหลอะ พวกนี้ก็แต่งอะไรไม่ได้อีกโอ้ยตายแล้วจาน โอเค ต้องใช้ตังค์อย่างเดียวเลย ใช้เหรียญซื้อไม่ได้นะครับ เฮ้ย อันนี้ซื้อเหรียญได้ ใส่อะไรไปเนี่ย บอกไม่ใส่ เดี๋ยวลองมาแต่งไอ้พวกนี้ดูนะ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ โอเค ปึ๊บ ขึ้นมา500แล้วทุกคน อันนี้ดีกว่า หัวเกียร์ นี่ดีกว่า สูงๆนะครับ ปึ๊บ เบาะ เพิ่มมา4นะดูดิเด้อ มันมีอันนั้นนะดิ เอาสีก่อนนะ ไม่ต้องสีหรอก เอาธรรมดาพอละ สีดำดิ เบาะดำแดงนี่ครับ บาย ดูซิน้องจะได้เท่าไหร่ แต่งเฉยๆนะแต่งเฉยๆแต่ไม่ได้ซื้อนะครับ <laughs> หงอยอยู่เนี่ย ผมหงอยอยู่เนี่ย รู้ไม่บอกผม โอ้โถ เซ็งเลย ไป เฮ้ย นี่ไม่ได้แต่ง ปุ๊บ เฮ้ย นี่แต่งได้ นี่แต่งได้ เฮ้ย สีเหลืองเลย โอ้โห แล้วข้างหน้าแม่งสีไม่เหมือนกันอีก แล้วก็ไม่บอก ก็โถ เซ็งเลยอย่างงี้ โอเค ได้ขึ้นมาจุ๊บท่อไฟอันสุดท้ายละ อันนี้ได้อยู่ 3 ไฟหน้าเพิ่มมาเนี่ย ไฟหน้าแต่งไปแล้ว ควัน เดี๋ยวใส่ควันให้เขาด้วยนะ ขึ้นมาอยู่ 68 เรตติ้งนะครับ ตอนนี้เรตติ้งขึ้นมาถ้าแต่งสุดอันนี้นะ ขึ้นมาเป็น 527 นะครับ เดี๋ยวลองคำนวณดูนะ โอ้โห คือแบบยากจนมาก ไม่ก็ต้องเนี่ย 79 โอ้โห ไม่เอาอ่ะ มันไม่สวยอ่ะ หน้ามันทุเรศอ่ะ จริงๆ หน้าทุเรศมาก ใครใช้อันนี้นะ โอ้โห คือแบบ ไม่น่าคิดอะทุกคนจริง มันไม่สวยอ่ะ นี่ดิมันหน้ามันไม่สวยอ่ะ ผมเพิ่มอันนี้มา สงสัยต้องสวาปเครื่องอะมั้งเนี่ย โอ้โห พูดแล้วใจไม่ดีเลยว่ะ เซ็งเลยอ่ะ แบบเซ็ง 100% อ่ะ เซ็งแบบเซ็งจ๋า อันนี้บวก10ได้อยู่นะครับ เหรียญก็เหลือน้อยสักปะหนึ่งนะฮะ นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวแต่งนี่ก่อน นะฮะ นะฮะ แล้วทำไมมึงไม่ทำมาให้กูล่ะสีเนี่ย โอ้ต้องมานั่งเลือกเฉดอีกนะฮะ นะฮะ เหมือนกันไหมฮะ เหมือนนะฮะ นะฮะ ไปฮะ ไปฮะ อันนี้ อันนี้สีอะไรฮะ เดี๋ยวมาเพิ่มสีกันนะฮะ ฮึบ ฮึบไป ชอบสีฟ้านะฮะ จัดไปฮะ ฮึบ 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 นี่สีฟ้านะฮะ ต้องเป็นสีฟ้านะฮะ รถเราต้องเป็นสีฟ้านะฮะ ในตัง1,000อันนี้เอาไว้ก่อนนะฮะ เอาไว้ก่อนนะฮะ ตังไม่มีนะฮะ ได้เพิ่มมา3เรตติ้งอย่างแบบ5เหรียญนะครับ <sighs> ถอนหายใจ10รอบไปทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าเจ้าซูเปอร์คันนี้นะฮะ มันยังไม่สามารถที่จะแข่งเจ้าบอลนี้ได้นะฮะ เรตติ้งช่างห่างไกลซะเหลือเกินนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดู top speed กันนะฮะ กูจะ warp fast travel ไปก็ไม่ได้นะฮะ ไปครับผมกลับบ้านเราดีกว่า เฮ้ย แต่เราได้บ้านมาใช่ปะ เราต้องได้บ้านมาดิ เราซื้อไปอะ บ้านมันอยู่ไหนฮะ ต้องเป็นบ้านสติปะวะ ไหนว่าบ้านสติ เฮ้ย มันต้องได้บ้านมาเด้อ บ้านอยู่ไหนอะ บ้านฟรีอะ ซื้อรถอะ ต้องแถมบ้านดิ บ้านอยู่ไหน ไม่มีบ้าน รถก็ โอ้ยหนอ อุ้ยเจอเหรียญ จูนก็ยังไม่ได้จูนนะทุกคน เกียร์ยังไม่ถึงไหนเลย ไป เดี๋ยวเราไปทดสอบรถกันก่อนนะฮะทุกคน ต้องทำอีกเยอะ อีกเยอะเลยฮะ บาย อย่าขำผมนะจริง เขาเรียกทำอะไรไม่คิดนะครับทุกคน ต้องตั้งใจเก็บเงินเป็นจริงเป็นจังละจริงๆ ไปทุกคนดู top speed กัน ป๊าบ เสียงแบบ เศร้าใจมากเลย ราคา 499 500 นะ แล้วเงินในเกมอีก 200,000 นะครับ เหรียญล่อไปอีกประมาณ 40 เหรียญนะครับผม ยังมัดใจเจ้าบอส 4 ยังไม่ได้เลยนะครับ รถก็สวย EP ตกอับครับ EP นี้ สุดยอด ไปลุย ดูดิ top speed จะได้เท่าไหร่ โอ้โห ไม่ต่างกัน 3 ดอกกูยังแรงกว่าเลยตอนเนี้ย <laughs> 3 ดอกกูยังแรงกว่าเลย ไป เดี๋ยวเราลองขากลับไว้ทุกคน เดี๋ยวลองขากลับ ขานี้ยังไม่เท่าไหร่ จริง 260 3 ดอกยังแรงกว่าเลย โอ้ no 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 อุตส่าห์กังวล ไอสิ่งที่กังวลอะ โอ้ ผมว่าต้องมีคนรู้แล้วไม่บอกผมแน่เลย บ่นทั้งเกมอะ EP เนี่ย เก็บตังค์ก่อนนะฮะ เก็บตังค์ก่อนนะฮะ ไปฮะ ไปฮะ จังหวะนี้เนี่ย ไปลุยทุกคน มาดู top speed คันนี้นะครับผม ที่แต่งมานะครับผม 200,000 นะครับ กับเงินอีก 450 เฮ้ย ไม่ใช่ 450 500 บาท อันนี้ยังดีนะ ซื้อแบบแต่งมานะ ถ้าซื้อแบบ เป็นเงินในเกมนะ แล้วต้องมาแต่งอีก แล้วจะเสียเท่าไหร่กันเชียร์ ไป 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 จะถึง 300 ไหม ไป โอ้โห 280 เห็นแล้วเศร้า ขึ้น 300 ให้กูหน่อยพวก ต้องจูนเกียร์ใหม่เว้ย ไป 300 กูหน่อย ปึ๊บ โอ้โห พึ่ง อย่าพึ่ง ยังไม่จบ โอ้โอ้ ไป ไปลูกพ่อ โชว์พี่ๆน้องๆเข้าไปหน่อยสิว่า ซื้อมาแล้วคุ้มนะ คุ้มนะ คุ้มนะ ไป ไปลูกพ่อ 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 อย่าไปหยอง ยังตรงได้อยู่ ยังตรงได้อยู่ ฮึบ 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 70 80แล้วลูกพ่อ กลับไป90กลับไป90ก่อนแล้วค่อยเสียหลักไป ไป ฮึบ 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 ทางต่อ ยาวไปยาวไปลูกพ่อ ยาวไป อุ้ยแต่เลี้ยวดีนะ เลี้ยวดีคุมง่ายนะทุกคน โอเคนะครับผม โอเคครับผม RIP ฮึบ สวยนะ สวยนะ แต่เรตติ้งไม่ได้อะเพื่อน รถอะไรสวยก็สวย แพงก็แพง แต่แข่งไม่ได้ เอาละครับผมสำหรับ EP นี้ก็ไส้แห้งกันทีเดียวเลยนะครับผม ยังไงก็ไปต่อกัน part หน้านะครับผมว่า ผมจะสามารถเอาเจ้าคันนี้นะครับผม ไป ลุยบอสคลาส4เจ้าบอสงูได้ไหมนะ ทุกคนว่าได้ไหม แล้วใครเคยซื้อคันนี้ซื้อซูเปอร์เอาซูเปอร์ไป จัดกับคลาส4บ้างนะครับผม ผมรู้สึกว่า สิ่งเหล่านั้นช่างเลือนลางเหลือเกินนะฮะ เลือนลางมาก ก็ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าดูจบขอคนละ1ไลค์ด้วยนะครับผม ก็ยังไงวันนี้นะครับผมบอลฮอรัสนะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม ไส้แห้งทีเลยทีเดียวนะครับผม bye bye ครับผม เจอกัน